มะละกอกำลังเป็นลูกสวย แต่ว่าอยากจะให้เขาโตเร็วๆ พอจะมีวิธีไหมครับ สวัสดีครับ พบกับผมเกษตรกรชาวบ้านนะครับ ต้นไม้ที่เราปลูกเอาไว้เพื่อที่จะกินผล เราอยากจะให้ผลเขาโตเร็ว แล้วก็มีรสชาติหวาน วันนี้ผมมีเคล็ดลับดีๆ ที่จะนำมาฝากกับทุกท่านครับ ให้ผลไม้ที่เราปลูกเอาไว้เนี่ยมันโตเร็ว แล้วก็มีรสชาติหวาน มีวิธีการทำอย่างไรไปชมด้วยกันเลยครับ ต่อไปนี้เป็นวิธีการเร่งผลไม้ที่เราปลูกเอาไว้นะครับ ให้โตเร็วด้วยน้ำส้มควันไม้นะครับ อันนี้เป็นน้ำส้มควันไม้ตราเกษตรกรชาวบ้านนะครับ เนี่ยผมใช้เพียงหนึ่งช้อนหรือประมาณ สิบห้า ซีซีนะครับ ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรครับ ผสมกัน เสร็จแล้วเราก็สามารถที่จะนำไปฉีดพ่นได้เลยครับ จะฉีดพ่นที่ผลไม้ที่เราปลูกเอาไว้ หรือว่าจะฉีดพ่นที่พืชผักก็ได้นะครับพืชผักเนี่ยจะกรอบหวานแล้วก็อร่อยครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็ฉีดพ่นผลอ่อนของพืชเพื่อช่วยขยายให้ผลโตขึ้นหลังจากติดผล สิบห้า วัน และฉีดพ่นอีกครั้งก่อนเก็บเกี่ยว ยี่สิบ วันเพื่อเพิ่มน้ำตาลในผลไม้อีกด้วยเนื่องจากน้ำส้มควันไม้ช่วยการสังเคราะห์น้ำตาลและกรดอะมิโน ดังนั้นจึงเพิ่มทั้งผลผลิตและคุณภาพด้วยครับ ไม่ใช่เฉพาะมะละกอเท่านั้นนะครับ ผลไม้ที่เราปลูกเอาไว้เราสามารถที่จะใช้น้ำส้มควันไม้นี้ได้เลยครับ เพื่อที่จะเร่งให้เขาโตเร็ว แล้วก็มีรสชาติหวานหอมกรอบอร่อยครับ น้ำส้มควันไม้ตราเกษตรกรชาวบ้านเป็นน้ำส้มควันไม้แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ท่านสามารถหาซื้อได้ที่ Lazada หรือว่าใน Shopee นะครับ หรือว่าพิมพ์คำว่าสนใจที่ช่องความคิดเห็นด้านล่างนี้ครับ ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่านขอบคุณและสวัสดีครับ